สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากค่ะ ที่นี่มีพื้นที่การดำเนินโครงการครอบคลุมมากกว่า หนึ่งแสน ไร่นะคะ คือครอบคลุมทั้งอำเภอแม่ระมาด และอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่เป็นชาวเขาเผ่าปกากยอหรือว่าเผ่ากะเหรี่ยง มีวิถีชีวิตในการประกอบอาชีพแบบดั้งเดิม นั่นก็คือถากถางพื้นที่ปลูกพืชไร่ปลูกข้าวโพด ทำให้ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในพื้นที่แห่งนี้เคยปลูกฝิ่นเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นต้นทางของปัญหายาเสพติดนั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อโครงการหลวงได้เล็งเห็นปัญหาและนำเอาองค์ความรู้มาใช้แก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรที่นี่ จึงเริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ที่สำคัญเมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชวินิจฉัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ขึ้นที่พื้นที่แห่งนี้ ซึ่งนับเป็นโครงการหลวงแห่งแรกในรัชกาลปัจจุบัน ยิ่งทำให้พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน พระบารมีของพระองค์ท่าน ก่อเกิดประโยชน์แก่ราษฎรในพื้นที่เป็นอันมากในปัจจุบันนอกจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เริ่มเห็นความอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วนะคะ แต่คุณภาพชีวิตของราษฎรทุกมิติทั้งระบบก็เกิดขึ้นจากจุดศูนย์กลางแห่งนี้ค่ะ
เลอตอ ภาษากะเหรี่ยงหมายถึง หินสองก้อนใหญ่ซ้อนทับกัน อยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน และเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาสลับซับซ้อนอันห่างไกล ในตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก และเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ระมาด ที่นี่เป็นเส้นทางฝิ่นสายสุดท้ายของประเทศไทย ต่อจากสามเหลี่ยมทองคำโดยข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส พบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีพื้นที่ปลูกฝิ่น สองร้อยสี่ ไร่ และต่อมาเพิ่มเป็น สามร้อยห้าสิบห้า ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลนิธิโครงการหลวงเข้าไปช่วยเหลือจากการร้องขอของราษฎรในพื้นที่ โดยเริ่มดำเนินงานตามรูปแบบและแนวทางโครงการหลวงโมเดล ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า เพื่อแก้ปัญหาการปลูกฝิ่น ความยากจน รวมทั้งการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงได้ มีพระราชดำริจัดตั้งโครงการหลวงขึ้นมา
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยเริ่มต้นก็ชื่อว่าโครงการช่วยชาวเขาในพระบรมราชานุเคราะห์
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นโครงการหลวงสุดท้ายก็คือ ปี สามสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระองค์ท่านก็พระราชทาน พระราโชบายว่า ให้แปรสภาพเป็นมูลนิธิ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นองค์กรที่มีกฎหมายรองรับ มีความยั่งยืน
ค่ะ
นะครับนั่นคือคือเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นในในช่วงแรกของโครงการหลวง รวมทั้งพระองค์ท่านก็พระราชทาน แนวแนวทางก็คือว่า ว่า โครงการหลวงเนี่ยจะไม่ขยายอีกแล้ว เราจะมีแค่ สี่สถานีวิจัย สามสิบสี่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงรวมแล้วสามสิบแปดแห่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทางรัฐบาลก็มาสนองพระราชดำริก็คือมีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อมาขยายผลงานโครงการหลวงนะครับซึ่งรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยซึ่งเราเรียกว่า
ค่ะ
คณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนงานโครงการหลวง
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่ากปส
ค่ะ
ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับแล้วก็มีรัฐบาลก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมา มารับงานโครงการหลวงก็คือสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง
อ๋อ ค่ะ
พื้นที่ที่ นะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกฝิ่นมากที่สุด ในประเทศไทยในปีห้าหนึ่งมติที่ประชุมกปสก็บอกว่าอยากให้โครงการหลวงมาช่วยโครงการหลวงณเวลานั้นด้วยพระราชบายเราไม่ขยายละ
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยมอบให้สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง
ค่ะ
รับไปดำเนินงาน สถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูงก็ไปร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกรวมแล้วยี่สิบสองหน่วย
ค่ะ
เขาก็ทำแผนพัฒนา ตั้งแต่ปีห้าสองถึงปีห้าแปด พอมีการประชุมกปสในปีห้าแปดปรากฏว่า พื้นที่ฝิ่นมันไม่ลดลงกลับมากขึ้น
อ้อ ค่ะ
และกลายเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณเวลานั้น เขาเลยร้องขอโครงการหลวงว่าให้ช่วยมาหาพืชทดแทนการปลูกฝิ่น
ค่ะ
นะครับณจุดที่ที่เราเราตัดสินใจว่าเราจะเข้ามาทำงาน ที่ที่สำคัญผมสรุปสั้นๆก็คือว่า ประการแรก พื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาร เส้นทางคมนาคมจำกัด ยากแก่การเข้าถึง มันจึงทำให้มีการลักลอบปลูกฝิ่น เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
และไม่ไม่มีแนวโน้มที่จะจะลดลง นะประการที่สองคือ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยถูกทำลาย เพราะด้วยวิถีการดำเนินชีวิตของคนพื้นที่นี้ก็คือ มีการทำไร่เลื่อนลอยเขาก็ต้องถางป่า
ค่ะ
ทำไร่เลื่อนลอย ปลูก ข้าวโพด ปลูกพืชไร่ นะครับมันทำให้เกิดสภาพของภูเขาหัวโล้น
ค่ะ
อย่างว่างหวางและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะประการที่สามก็คือโครงสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่จำเป็นเหมาะสมแล้วก็พอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่รับการพัฒนา
อืม
ประชาชนมีความยากจน
แล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เสียเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ค่ะ
เนี่ยคุณภาพชีวิตก็ ต่ำกว่ามาตรฐานประกอบกับณเวลานั้นเนี่ย
ค่ะ
นะองค์ประธานมูลที่โครงการหลวงก็คือหม่อมเจ้าพิเศษรัชนี องค์ท่านอยากจะทำให้มันสำเร็จ
ค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
อ๋อ ค่ะ
ให้ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร
ค่ะ
มหาภูมิเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
แล้วก็เลยให้ มูลที่โครงการหลวงมาตั้ง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อขึ้น ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ นี่เป็นรอยต่อสองรัชกาลนะคะที่นี่ค่ะเพียงแต่ว่าพอเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม
และนี่คือที่มา ใช่ครับ ครับ
แล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ถือว่าเป็นโครงการหลวงแห่งแรกในรัชกาลปัจจุบัน หรือว่ารัชกาลที่สิบ
ใช่ครับ
อย่างที่ประชาชนเข้าใจในเวลานี้
ใช่ครับ
ค่ะ การดำเนินการสืบเนื่องมาหลายปี ทำให้เราเห็นว่าจริงๆก็มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่รัชกาลก่อน
ใช่
แต่เหตุใดจึงได้รับการยกระดับ แล้วก็มีพระบรมราชวินิจฉัยจากในหลวงรัชกาลปัจจุบันจนกลายเป็นโครงการหลวงแห่งแรกในรัชกาลที่สิบคะ
ครับตามที่ผมผมผมเรียนตั้งแต่แรกว่าโครงการนี้เกิดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
มันเป็นรอยต่อ
อืม
นะครับแล้วท่านก็โปรดเกล้าคณะกรรมการ แล้วก็คณะกรรมการบริหารมูลที่โครงการหลวงชุดใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อบริหารจัดการให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ พระองค์ท่านเนี่ย มีพระราชปณิธานแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาต่อยอด
ค่ะ
งานโครงการหลวงให้เป็นไปตามพระราชดำริ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชบิดาองค์ท่าน
ค่ะ
พอท่านโปรดเกล้าคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา เราก็มาดูเรื่องนี้ ปรากฏว่า เอ่อเรามาทำงานปีเดือนกันยายนห้าเก้า ยังไม่ได้กราบถวายรายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
รัชกาลที่เก้า ซึ่งซึ่งผมเราก็คิดว่ามันมันมันไม่เป็นการสมควร
อืม
เราก็เลยมีมติก็คือทำเรื่องกราบถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงรับทราบเรื่องนี้และขอรับ พระบรมราชวินิจฉัยว่า
อ๋อ
จะดำเนินการอย่างไร
ค่ะ
ในในในโครงการนี้
ค่ะ
นะซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านเนี่ยทรง ทรงรู้งานโครงการหลวงมา ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระอิริยาบถเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุมารตั้งแต่ปีหนึ่งสาม
ค่ะ
เพราะนั้นท่านรู้ดี รู้ดีที่สุด นะครับรู้ดีกว่าพวกเรา นะครับเมื่อเมื่อท่านทราบเรื่องปุ๊บท่านจึง มีพระบรมราชวิจัย โปรดเกล้ารับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อเป็นศูนย์แรกในรัชสมัย
อ๋อ ค่ะ
พร้อมทั้งพระราชทานพระบรมราโชบายว่าให้เร่งรัดดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะตามแผนแม่บทที่เรา
ค่ะ
ทูลเกล้าถวายขึ้นไป นี่นี่คือพระมหากรุณาที่พระองค์ท่านพระราชทานให้กับคณะกรรมการรวมทั้งประชาชนในพื้นที่ด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้มีสมาชิกที่ได้เรียนรู้หรือว่าได้เข้ามารับประโยชน์ ได้เข้ามาเป็นสมาชิกในการที่จะสร้างผลผลิตในโครงการหลวงที่ศูนย์เลอตอนี้มากหรือยังคะ
ครับ เราเริ่มต้นเนี่ย เราเข้ามาในพื้นที่เราก็มาปรับ วิถีชีวิตเขาผมขึ้นมาครั้งแรกคือในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ย เรียนท่านตรงๆเลยถ้าจะตกเขา เพราะเส้นทางมันลำบากมาก
<chuckles> ค่ะ
พอเราเข้ามาแรกๆเนี่ยปรากฏว่า เอ่อ พอเราไปส่งเสริมให้เกษตรกรทำนู่นทำนี่ พอเขาเอาผลผลิตมามาขายให้เรา บางครั้งเราออกไม่ได้นะมันเน่าเลย
อ้อ เพราะว่าการจราจรการสัญจรยังไม่ได้ค่ะค่ะ
ก็ก็เสียหายเพราะการจะมันไม่ได้ จนไม่ได้มันไม่ได้นะครับ
อืม
นั่นนั่นคือคืออุปสรรคหลักเลยนะครับเพราะนั้นวิธีการของเราก็คือเราเราก็ต้องทำทำอย่างไรที่จะจะบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมามามาทำงานนะครับซึ่งแรกๆเนี่ย เขาจะเชื่อเราได้เขาต้องเห็นผลสำเร็จ
ค่ะ
นะครับเราก็เข้ามาพูดคุยมาปรับวิถี เริ่มแรกเลยจริงๆแล้วคือหลักสิบ
<chuckles> อ๋อ
พอต่อมาเขาเห็นเห็นตัวอย่างความสำเร็จก็เป็นหลักร้อยนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยมีห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครัวเรือน
โอ้โฮ
ที่ที่ที่มามาร่วม ตามวิถีของเนี่ย
ค่ะ
Royal Project Model ของเราเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งวิธีการของเราเนี่ยเราก็ก็เรียนว่าเราเราก็เริ่มเริ่มเริ่มจากเล็กๆไปสู่ใหญ่นะครับ
ค่ะ
แรกๆเราวางแผนเนี่ยเราก็ทำงานเราแบ่งแบ่งเป็นระยะนะฮะ ระยะที่หนึ่งและเร่งด่วน
ค่ะ
เราก็ต้องทำยังไงเร่งด่วนเพราะเร่งด่วนก็คือว่าเรามุ่งไปที่ฝิ่น ทำยังไงให้ฝิ่นหมดไป
ค่ะ
นะระยะที่สองคือ ทำแผนแม่บทให้สมบูรณ์
ค่ะ
ก็คือเอาอาจารย์นักวิชาการมามาช่วยกันคิด
ค่ะ
แล้วก็ทำแผนสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถวายพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระบรมราชวิจัย แล้วก็ระยะที่สามคือปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราเดินตามแผนแม่บทสู่ความยั่งยืน
ค่ะ
ขณะนี้เราเดินเราเดินอยู่อยู่เป้าหมายตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งต้องต้องเรียนว่าหลังจากพระองค์ท่านรับเป็นโครงการแรกในรัชสมัยแล้วเนี่ยมันเจริญขึ้นแบบก้าวกระโดด
โอ้โฮ ค่ะ
ก้าวกระโดดซึ่งเนี่ยด้วยพระมหากรุณาจริงๆผมเรียนเลยแล้วที่สำคัญคือศูนย์เลอตอเนี่ยเป็นเป็นต้นแบบนะการนำแนวปฏิบัติที่ดีของโครงการหลวง รัชกาลก่อนมาต่อยอดในรัชกาลปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งเราใช้เวลาเพียงแค่ห้าปีนะ
อืม
ตามที่ที่ที่เห็นเนี่ยแหละครับเนี่ยประสบความสำเร็จมากผมไปเปิดดูภาพเก่าๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็คือที่ตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอแห่งเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เดิมนี่คือภูเขาหัวโล้นนะครับ เราเข้ามา เราก็คุยกันว่ามันจะสำเร็จได้ต้องมีตัวอย่าง
ค่ะ
ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่เราเห็นป่าไม้ต่างๆพื้นที่สีเขียวเขียวขจี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองที่นี่นะครับเป็นพื้นที่ที่ เอาประชาชนมาฝึกภาคเกษตรนอกภาคเกษตรเพราะด้วยด้วยประชาชนในในพื้นที่เนี่ยนะครับเราต้องต้องพูดกันตรงๆว่า บางทีการสื่อสารเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ก็มีปัญหาในวิธีการที่ดีสุดคือให้เข้ามาปฏิบัติ
ค่ะ
เน้นปฏิบัติเราก็จะมีแปลงสาธิต
ค่ะ
มีโรงฝึกสอน
ค่ะ
มีนู่นนั่นนี่จะนั่งให้มาดู
ให้มาดูให้มาลงมือทำ
ลงมือทำอันนี้คือวิธีที่เร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากจากเข้ามาทำเราก็ไปขยายผล ในส่วนที่เป็นพื้นที่เขาเองทำกิน
ค่ะ
ทุกวันนี้ ปรากฏว่าจากการพัฒนาด้านเศรษฐกิจเนี่ย ประชาชนที่มาทำงานเราเนี่ย ทุกคนพ้นเส้นความยากจน
อืม
นะครับจากเดิมเนี่ยยากจนตอนนี้พ้นเส้นความยากจน
ค่ะ โอ้น่าดีใจ
และมีแต่ดี มีแต่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับทางด้านสังคมคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเน้นในเรื่องของบทบาท สตรีและเยาวชน เรามีโครงการวัคซีนวัยรุ่นเรามีโครงการอสมน้อย
อืม
เพื่อให้เขาดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เราให้เรื่องการศึกษาเราเราใส่ใจเรื่องพวกนี้
ค่ะ
เรื่องสาธารณสุข ที่นี่มีสุขศาลา
ค่ะ
ประชาชนสะดวกเลย กลายเป็นหมอที่นี่ปุ๊บเข้ามาที่นี่มาหาหมอที่นี่ครับ
มาหาหมอที่นี่เลย ค่ะ
สิ่งแวดล้อมพื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นทุกปี
ค่ะ
กลายเป็นว่าแต่ก่อนเนี่ยฝนไม่ค่อยตก แต่ตอนมาปัจจุบันเนี่ยฝนเริ่มตกมากขึ้น
ค่ะ
นี่นี่คือสิ่งที่ ที่เป็นรูปธรรม
ค่ะ
ที่อยากจะเรียน นะ
ไม่ใช่แค่ศูนย์รวมองค์ความรู้ แล้วก็ไม่ใช่แค่การมาสร้างงานสร้างอาชีพ แต่ว่ามันคือการเป็นแหล่งรวม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทั้งหมดทุกมิติเลยนะคะ
ถูกต้องครับครับ
ค่ะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆมาเลยเนี่ยที่บ้านเราทำการเกษตรไหม ปลูกอะไรกัน
ทำนาปลูกข้าวไร่หมุนเวียนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ เริ่มปลูกผักได้เมื่อสองสามปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มยังไงคะ
เขามีเจ้าหน้าที่เขาแนะนำไปแนะนำถึงบ้านนะคะเขาจะบอกว่าจะลองปลูกผักดูไหมเพราะว่าอยู่บ้านเราไม่มีรายได้ใช่ไหมเขาก็แนะนำให้เราปลูกอันนู้นอันนี้แล้วก็เออฟังแล้วมันก็น่าสนใจนะคะก็รอดูรอปลูกดูมันประมาณสองปีแล้วปลูกแล้วมันดีค่ะ
เออ เออ ค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยจำได้ไหม รอบแรกเลยที่ลงมือปลูกผักอะปลูกอะไร
รอบแรกปลูกผักเหรอ ปลูกกวางตุ้งค่ะ
ปลูกกวางตุ้งยากไหมคะ
ค่ะ ไม่ ไม่ยากค่ะ ขึ้นแปลงปกติเนี่ยค่ะ ปลูก แต่ว่า ขึ้นแปลง แต่รอบแรกไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้วิธีการปลูกนะคะ
ยังทำไม่เป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะซื้อขี้ซื้ออะไรขี้ ขี้งัวขี้ควายอะไรเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ เราก็หมักแล้วก็ใส่ในแปลง
อ่า
ค่ะ ต่อต่อไปมันก็จะดีไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่ารอบแรกเนี่ยผักก็ยังไม่งาม
เราได้ เมฆสวยเลยค่ะ
แต่ก็ขายได้ไหม
ก็ขายได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็รับซื้ออยู่ค่ะ
ยังไงก็รับซื้อเป็นกำลังใจให้เราก่อนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มเก่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พัฒนาการปลูก
ใช่ค่ะ
การดูแลใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
พอล็อตที่สองผักสวยเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็เริ่มดีมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ
<laughs> อาจากกวางตุ้งแล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ปลูกผักมาแล้วกี่ชนิดคะ
เป็นเบ เบบี้ คะน้า อกแดง อกเขียว คอฟ แล้วก็ฟิเล่ ปลูกมา สี่ห้าอย่างแล้วค่ะ
ก็คือเป็นผักที่โครงการหลวง
ใช่ค่ะ
รับซื้อแล้วก็นำไปจำหน่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ทำเป็นผักสลัดอะไรต่างๆนานาเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เข้าครัวโครงการหลวงด้วยแล้วก็ขายเป็นผักสดด้วยอย่างนั้นใช่ไหมตอนนี้คือปลูกได้หลายชนิดแล้ว
ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่า รายได้เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนยังไงบ้าง
มันดีขึ้นค่ะ แต่ก่อนนี้ไม่มีโครงการหลวงนี่ไม่มีรายได้เลย ไปไร่ไปสวนอย่างเดียวเลย ได้กินแต่ข้าว เราไม่มีรายได้เลย แต่ทุกวันนี้มีโครงการหลวงเข้ามาปลูกผักเรา ให้เรามาปลูกผักใช่ไหม เราก็จะมีรายได้แต่ละเดือน แต่ละครั้งเราก็จะได้ตามผัก เราก็จะได้มีกำลังใจด้วยค่ะ
เออ
ค่ะ
พอจะแอบบอกได้ไหมขายผักแต่ละรอบนึงเนี่ยได้ตังค์สักเท่าไหร่
ถ้าเป็นพวกคะน้าได้อยู่ประมาณ ห้าหกพันอยู่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ห้าหกพัน
ค่ะ ถ้ามัน
ใช้เวลากี่เดือนเราทำอย่างนั้นน่ะ
ใช้เวลาโรมหนึ่งนี่ใช้เวลา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า วันค่ะ
ไม่ถึงเดือน
ไม่ ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงเดือนก็ได้ห้าหกพันบาท
ค่ะ
แล้วขึ้นอยู่กับชนิดของผักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็น
มีอย่างถูกอย่างแพง
ถ้าเป็นพวก คอพวกสลัก อันนี้ราคามันจะเป็นอีกราคาหนึ่งก็จะได้ดีกว่านะคะ
อืมยิ้มขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
รวยกันใหญ่แล้วที่บ้านแล้วเลิกทำนาเลยไหมหรือว่ายังทำอยู่สลับกัน
ทันอยู่ค่ะ
นาก็ทำอยู่
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นโรงเรือนทำแปลงผักแบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาปลูกผักมันก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะคะพี่เราก็ไปทำนาได้ แต่ว่าตอนเย็นก็มาขึ้นแปลง ขึ้นแปลงเช้าเย็น ตอนกลางวันเราก็ไปทำนาได้นะคะ
ตอนแรกที่โครงการหลวงเขาเข้ามาให้ให้เราปลูกผักอะค่ะ
ค่ะ
เขาสนับสนุนอะไรบ้างโรงเรือนเขาก็สร้างให้หรือว่ายังไงหรือเราสร้างเอง
โรง โรงเรือเขาสร้างให้ค่ะเขามาสนับสนุนตั้งแต่
อืม
ทำข้างนอกแปลงข้างนอกแล้วก็แต่ทีนี้เขาก็มาส่งเสริมทำโรงเรือนแล้วก็ปลูกข้างในเขาก็จะแนะนำให้ปลูกข้างนอกด้วยคนที่แบบมีที่เยอะๆมีน้ำมีอะไรถึงเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าที่บ้านหนูไม่มีน้ำ
ก็ทำโรงเรือนขึ้นมา
ก็ทำโรงเรือนขึ้นมา
แล้วก็ทำท่อระบบน้ำ
ดูแลง่ายกว่าค่ะ ใช่ค่ะเขาให้หมดเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้หมดเลย เพียงแต่ว่าเราใส่ใจแล้วเราก็ปลูกดูแลผลผลิตของเราพอโตขึ้นก็เก็บขายเขาก็รับซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ เก็บขายเขาก็รับซื้อค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเป็นรอบๆไปว่า อ้าว มาบอกว่าต้องการ ผักนั้นผักแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะวางแผนให้เราว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราเน้นปลูกคะน้าใช่ไหมเราหน้าเราต้องเปลี่ยนเป็นเบบี้เพราะว่าถ้าเราปลูกซ้างอะมันจะไม่ดี
อ๋อ
ค่ะ
เกี่ยวกับดินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันผักมันจะไม่สวยด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ในกลุ่มเกษตรกรเฉพาะที่ปลูกผักแล้วเนี่ยมีสมาชิกเยอะไหมคะ
มีอยู่ประมาณสามสิบคนนะคะแต่ว่าข้างนอกไม่หลากคีก็มีนะคะแต่ว่าในเรือตอเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสิบคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วช่วยกันไหม มีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันแลกเปลี่ยนอะไรกันไหมในหมู่สมาชิก
อ๋อมัน บางทีถ้าถึงเวลาตากผักใช่ไหมตากสองคนผัวเมียเนี่ยไม่ไหวเราก็ไปช่วย เอามือกันนะคะก็ไปช่วยๆตากกันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ข้อดีของการที่มาเป็นสมาชิกของ โครงการหลวงเลอตอเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เปลี่ยนไปเพราะเราก็มีรายได้ในแต่ละเดือนเราก็ได้เงินทุกเดือนนะคะแต่ก่อนไม่มีโครงการหลวงเนี่ยไม่มีรายได้เลยแล้วก็ทำแต่ไร่น้ำอย่างเดียวเงินก็ไม่ได้อะค่ะ
อืม อืม
อันนี้ถ้าเราเหมือนกับว่าโครงการหลวงมาใช่ไหมเราก็ได้เงินหมุนเวียนอยู่ในบ้านเราก็ใช้ซื้อกินอะไรเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
เออ เยอะเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรากับเพื่อนๆ
ค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เปลี่ยนไป อืม อยากจะบอกในหลวงว่ายังไงคะ
จะจะบอกในหลวงว่าขอขอบคุณที่มาสร้างโครงการหลวงให้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพิ่มรายได้ให้หนูแต่ก่อนหนูยังไม่มีอะไรเลยทีนี้หนูก็มีรายได้มันรู้สึกว่าหนูภูมิใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยวิถีชีวิตของชาวปกาเกยอที่อาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติ พึ่งพาดิน น้ำ ป่า ก่อให้เกิดภูมิปัญญาวัฒนธรรมชนเผ่าที่โดดเด่นและงดงาม ผ่านลวดลายบนผืนผ้าทอจากเครื่องมือกี่เอวที่เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานานนับร้อยปีผู้หญิงชาวปกาเกยอจะทอผ้าในยามว่างหลังจากการทำไร่ทำสวน เพื่อการนุ่งห่มในชีวิตประจำวัน และใช้ในพิธีการต่างๆ ซึ่งการแต่งกายและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์บนผืนผ้ายังบ่งบอกถึงสถานภาพทางสังคมอีกด้วย มูลนิธิโครงการหลวงได้ดำเนินงานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงเพื่อการสร้างอาชีพให้แก่ชาวเขา สนองพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ห้า เมื่อก่อตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ จึงได้ดำเนินการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และรวบรวมองค์ความรู้จากปราชญ์ท้องถิ่น ขยายผลการพัฒนาหัตถกรรมบนพื้นที่สูง โดยใช้เส้นใยย้อมสีธรรมชาติ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่กลุ่มสตรีบ้านเลอตอ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทอผ้า และสร้างมูลค่าเพิ่มให้งานหัตถกรรม สร้างรายได้แก่ราษฎรมากยิ่งขึ้น
ที่ทำอยู่นี่เรียกว่ากี่เอว
มีเอวค่ะ
ปากากยอเนี่ยผู้หญิงต้องทอผ้าเป็นทุกคนไหม
สมัยก่อนนี่ใช่ค่ะ แต่ว่ารุ่นใหม่นี่ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนไปขายที่ไหน
เมื่อก่อนไม่ได้ขายค่ะ คือทอนใส่
ทอใช้เอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเริ่มคิดว่ามันเป็นอาชีพได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
โครงการหลวงเข้าเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่โครงการหลวงเข้า
ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่คือทอผ้าใช้เอง
ใช้เองค่ะ
ในครัวเรือน
ค่ะ
พอมีโครงการหลวงมาเนี่ยมีความหวังว่าจะทำรายได้จากการทอผ้าใช่ไหม
ค่ะ
มันเริ่มยังไงโครงการหลวงมาแล้วมาชักชวนยังไงเรามาสมัครเป็นสมาชิกยังไงคะ
เขามาสอนมาสอนย้อมสีก่อนค่ะ
อ่า
ย้อมสีธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขารับซื้อค่ะ
ค่ะ
ทอนเขาสั่งสั่งเป็นออเดอร์ค่ะ เขาว่าอยากได้หน้ากว้างเท่านี้ ยาวเท่านี้ แล้วก็เขาจะสั่ง ถ้าเป็นเสื้อ ถ้าเป็นเสื้อแบบนี้นะคะ ตัวละพันห้าค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ค่ะ
ก็คือทางโครงการหลวงก็รับซื้อ
รับซื้อค่ะ
อื มจากที่เมื่อก่อนไม่มีรายได้
ตอนนี้มีมีรายได้แล้วค่ะ
ตอนนี้มีรายได้แล้ว
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่งานหลักนะคะ อันนี้เป็นงานเสริมค่ะ
งานหลักคือ
ทำไร่ทำสวนค่ะ
ค่ะงานหลักก็คงยังเป็นเกษตรกรกันอยู่
ใช่ค่ะ
ว่างจากการทำไร่ทำสวนก็มาทอผ้า
มาทอผ้าค่ะ เหมือนกับเป็นงานอดิเรกเลยค่ะ
เป็นงานอดิเรกแต่ได้ตังค์ด้วย
ค่ะ <laughs>
เอ อดีเลยสิอย่างเงี้ยใช่ไหมคะในกลุ่มนี่คือมีสมาชิกกันกี่คนคะ
ยี่สิบคนค่ะ
ยี่สิบคน
ค่ะ
ยี่สิบคนก็คือเหมือนกับดวงรพรหมดใช่ไหมคะว่าทุกคนอะทอเป็นอยู่แล้ว
ทำเป็นอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ไปรวบรวมกันมาสมัครเป็นสมาชิก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทอผ้าส่งโครงการหลวงกัน
มาทอผ้า ค่ะ
อ๋อแบ่งงานกันยังไงเวลาที่มีสมาชิกเป็นสิบยี่สิบคนอย่างเงี้ยแบ่งงานกันยังไงคะ
ออเดอร์ ออเดอร์มาค่ะ
อืม
ออเดอร์มา ออเดอร์มาถ้าใครทำได้ลายไหนก็คือทำลายนั้นเลยค่ะ
อ๋อก็คือจะสั่งมาเลยว่าขอลายนี้กี่ตัวลายนี้กี่ตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาแบ่งงานกันในกลุ่ม
ใช่ค่ะ
คนนี้ถนัดทอลายแบบนี้คนนี้ทอทอลายแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างที่ดวงดวงรพรทออยู่เรียกว่าลายลายอะไรคะ
อันนี้เป็นเม็ดฟักทองค่ะ
ลายเม็ดฟักทองนี่ลายโบราณหรือว่าสมัยใหม่
ค่ะ อันนี้สมัยกลางนะคะ
สมัยกลาง
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> ได้
ค่ะอันไหนที่เก่าที่สุดเห็นว่าชุดนี้อย่างชุดนี้เก่าสุด
ชุดนี้ค่ะ
ชุดนี้เก่าสุดไหนเล่าให้ฟังหน่อยเป็นมายังไงบอกเป็นร้อยปีแล้วอะ
ค่ะ อันนี้เป็นไฟที่เขาปังเองนะคะ
ถึงไหม เป็นฝ้ายปั่นมือ
ปักมือค่ะ
สมัย บรรพบุรุษ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันต่างจากผ้าสมัยนี้ยังไงอะ ของโบราณมันต่างจากของสมัยนี้ยังไง
ต่างกันตรงที่ไฟนี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะแต่ก่อนนี่คือไฟนี่เขาคือปลูกเองใช่ไหมคะปลูกเองในไร่ค่ะปลูกเองปั่งเองทำเองค่ะแต่ว่าตอนนี้นี่ไฟนี่คือซื้อซื้อมาแล้วก็กำลังย้อมสีค่ะ
อืม อืม อ๋อ ดังนั้นเนี่ยสมัยนี้คือใช้ฝ้ายที่มีสำเร็จรูป แล้วก็เอามาทอ
ใช่ค่ะ มัน
เอามาย้อมสีก่อน
ค่ะ เอามาย้อมสีค่ะ
และเอกลักษณ์ของกลุ่มเราคือย้อมสีธรรมชาติ
ย้อมสีใช่ค่ะ
การ การย้อมสีธรรมชาติมันมีข้อดียังไงคะ
สีธรรมชาตินี่คือสีสวยก็ใส่
สีสวย
ค่ะ
ไม่เป็นพิษด้วย
ไม่เป็นพิษใช่ค่ะ
ใช่ไหม ไม่เป็นพิษมันจะไม่มีสารเคมี
ค่ะ แล้ว
ไม่มีสีย้อมผ้า
ไม่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะมีต้นไม้ก็จะยันอยู่นะคะคือถ้าไม้ที่เราย้อมสีได้คือเราจะเก็บไว้นะคะ
ตั้งแต่มาเป็นสมาชิกโครงการหลวงอะค่ะ รู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
มีมีรายได้ค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้น
<chuckles> ใช่ค่ะ
อันนี้มันก็คือแล้วแต่คนใช่ไหม จะทอได้มากน้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ ถ้าทอได้มาก
ก็ได้
ตามออเดอร์เราก็จะได้รายได้เยอะ
ได้แต่ ใช่ค่ะ
ใครทำมากได้มาก
ใช่ค่ะถ้าทอนเป็นเดือนนี่คือถ้าไม่ทำอะไรนี่คือได้หลายผืนอยู่ค่ะ
โอ้โฮ
แต่ถ้าเดือนหนึ่งนี่คือถ้าถ้ามีถ้าวันนี่คือได้เดือนนึงนี่เกือบเป็นหมื่นค่ะ
โอ
เดือนหนึ่งนะคะได้ตังค์นะคะ
้ ได้ตังค์เป็นหมื่นเลย
ค่ะ
พอโครงการหลวงมานี่คือรายได้เดือนหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ เฉลี่ยนะคะ
ค่ะ
มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่เวลา
บางเดือน ค่ะบางเดือนก็ถึงบางเดือนก็ไม่ถึงนะคะแล้วแต่แล้วแต่ค่ะ
ค่ะแล้วแต่มากบ้างน้อยบ้างอืม
ค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงที่มีโครงการหลวงมาลงในพื้นที่ที่เราอยู่อย่างเงี้ย
รู้สึกดีค่ะ
เมื่อก่อนเคยได้ยินไหม
ยิน
เคยได้ยินว่ามีโครงการหลวงที่นู่นที่นี่ มีเรื่องที่ในหลวงไปพระราชทานความช่วยเหลือที่นู่นที่นี่เคยได้ยินมาก่อนไหม
เคยได้ยินค่ะ
เคยคิดไหมว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึงบ้านเราสักทีนะ เมื่อไหร่เราจะได้เป็นสมาชิกแบบนั้นบ้างนะ เคยคิดไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
<chuckles>
รู้ข่าวตั้งแต่เมื่อไหร่อะว่าโครงการหลวงเลอตอจะมาเนี่ย นานหรือยัง
อืมนานแล้วค่ะ
นานแล้ว
ค่ะ
ดีใจไหมล่ะตอนนั้นน่ะ
ดีใจค่ะ
ค่ะ พอเป็นสมาชิกแล้วเข้าจริงๆ ยิ่งดีใจใหญ่เลย
ค่ะ
มีรายได้เลย อยากให้โครงการนี้อยู่ไปนานๆไหมคะ
อยากให้อยู่ตลอดค่ะ
ไม่ใช่แค่ทอผ้าแล้วก็จำหน่ายสร้างรายได้นะ เห็นว่าได้ไปสาธิตไปแสดงฝีมือถึงต่างประเทศเลยเหรอคะ
ค่ะ
ไปไหนมาคะ
ไปประชุม ซี เอ็น ดี ที่กรุงเวียนนาค่ะ
โอ้โห ไปที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย
ค่ะ ค่ะ
คนเขาชอบไหม ชาวต่างชาติ
ชอบค่ะ
ที่เขามาดูงานเรา
ชอบค่ะ
ไปกันกี่คนคะ
คนเดียวค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
นี่ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกโครงการหลวงเลอตอนี่คิดว่าจะได้ไปอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปค่ะ
อืม โอ้ น่าภูมิใจมากๆเลย
ตอนนี้นี่คิดอยู่ค่ะว่าจะพัฒนาฝีมือยังไงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ <chuckles> จะได้ไปหลายๆประเทศ
อาล่ะสุดท้ายอยากจะบอกในหลวงว่ายังไงในหลวงเอาโครงการหลวงมาลงพื้นที่เราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็โอ้สร้างรายได้จากการทอผ้าเนี่ย
ถ้าจะให้บอกท่าคือรู้สึกขอบคุณท่านแล้วก็ขอขอให้ท่าน สนับสนุนกลุ่มทอผ้าของเรา ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มูลนิธิโครงการหลวง มุ่งดำเนินงานสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ เป็นศูนย์พัฒนาลำดับที่ สามสิบเก้า และเป็นศูนย์แห่งแรกในรัชสมัย โดยมีเป้าหมายให้พื้นที่แห่งนี้ปลอดการปลูกฝิ่น ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้อุดมสมบูรณ์ ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขเป็นชุมชนเข้มแข็ง ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวง ให้เป็นไปตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทย และประเทศชาติอย่างยั่งยืน
ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ